อ่ะครั้งที่หนึ่งร้อยสี่ออกเลขอะไรคะหวยรัฐบาลไทยนะลูกนะ อ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกเลขอะไรวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะพี่จะหมุนเราลูกแรกแล้วนะคุณก่อนนั้นนะอ่ะทุกคนมาจับได้แล้วค่ะ
ใกล้เคียงกับวันวันเกิด อย่าเพิ่งออกนะครับผม อย่าเพิ่งออกนะครับ
คุณคุณอ่ะ หนึ่งแปดหนึ่งแปดก็เป็นศูนย์แปดได้ แล้วทอฝันเกิดเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดวันที่แปด
ครับผม ครับ
นะคะ อ่าแปดตัวเดียวแปดตัวเดียวหนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดตัวเดียวก็เป็นศูนย์แปดแปดศูนย์ได้เนาะ
ครับ
และอย่าลืมดูงวดที่สิบแปดด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะ
นะครับหนึ่งแปดหนึ่งแปดจะ
อ่ะ ให้ทุกคนดูงวดที่สิบแปดก่อนให้พี่เล็กพูดเดี๋ยวทอฝันจะสรุปสิบแปดแล้วก็สไลด์ไปงวดที่แปดสิบเอ็ดอ่ะพี่เล็กพูดเลย
มาครับ ครับผมมาครับ
พอหนึ่งแปดเสร็จก็งวดที่แปดสิบเอ็ดพอ
อ่ะ งวดที่สิบแปดนะครับถ้าเราไปดูนะครับถ้าเราไปดูแบบนี้อ่า อ๋องวดนี้จำได้แล้วนะครับเป็นงวดที่ อ่า ผมซื้อรถเบนซ์ครั้งแรกคันแรกนะครับแล้วก็ไปให้แม่เจิม จำได้แล้วไปให้แม่เจิมที่ชัยภูมินะครับไปให้ให้แม่เจิมที่ชัยภูมิปรากฏว่าเลขเอ่อปิงปองน้องเพชรก้าเนี่ยอ่าเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเป็นแบบนี้ไอลากลงมาเนี่ยก็จะเป็นสี่นะครับจะเป็นสี่หกหรือเป็นเป็น
มันคือสองหก แต่มันออกไปแล้วสี่หก
อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ
ลูกที่สองแปดแปด
อ่า แล้วก็งวดนั้นก็เลขทะเบียนเลขท้ายสามศูนย์สี่มันออกสี่ศูนย์สามนะครับเอ มันจะเกี่ยวเนื่องอะไรกันกับ น้องจะบอกแปดแปดไหมน้องจะบอกแปดแปดไหม นะครับเพราะช่วงนี้ชอบออกเบิ้ลจังเลยนะครับเดี๋ยวเราอันนี้คือการวิเคราะห์นะครับเราวิเคราะห์ให้เพื่อไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเอ ออกเบิ้ล นะคราวนู้นออกหกหกงวดที่ผ่านมาก็ออกสี่สี่นะครับแล้วครั้งนี้จะมาเลขอะไรนะครับอ่าอยู่ในนี้นะครับงวดที่สิบแปดถ้าปิงปองหนึ่งแปดถ้าปิงปองหนึ่งแปดเนี้ยจะหมายความว่าแบบนี้ให้ไปดูแลกให้ดูงวด สิบแปดไหมหรือดูงวดที่แปดสิบเอ็ดนะครับดูงวดที่แปดสิบเอ็ดนะครับก็ดูเลยครับว่างวดที่แปดสิบเอ็ดเนี่ยอ่าน้องให้อะไรนะครับงวดที่แปดสิบเอ็ดนะครับนี่ครับงวดที่แปดสิบเอ็ด อ๋อ งวดที่แปดสิบเอ็ดหมุนได้ศูนย์แปดนี่ไง
ใช่ใช่ปิงปองเป็นศูนย์แปด
นี่ไง งวดที่สิบเอ็ดงวดที่แปดสิบเอ็ดนะครับถ้าหนึ่งแปดจะหมายถึงให้ไปดูงวดที่แปดสิบเอ็ดก็จะหมายความว่าแบบนี้นะครับอันนี้ดูไว้นะครับดูไว้เพื่อเป็นการวิเคราะห์นะครับว่าน้องจะสื่อถึงอะไรนะครับนี่ไงงวดที่แปดสิบเอ็ดหมุนได้ศูนย์แปดนะครับหมุนได้ศูนย์แปด นะครับหมุนได้ศูนย์แปดนะครับอ่าทำให้ไปโยงกับ ครั้งนู้นเลยครั้งนู้นเลยนะครับครั้งนู้นเลยนะครับอ่าแล้วงวดนั้นออก เจ็ดแปดเก้านะครับออกเจ็ดแปดเก้านะครับออกเจ็ดแปดเก้าบนนะครับแล้วก็ออกหกสี่ล่างออกหกสี่ล่างนะครับอ่ามันก็มันก็ไปผูกพันกับไอ้เก้าสี่หกสี่นะครับมันก็จะไปผูกพันกับเก้าสี่หกสี่ที่ที่ออกงวดที่สิบแปดนะครับที่ออกที่งวดสิบแปดเนี่ยครับเห็นไหมครับมันก็จะไปผูกพันกับเก้าสี่หกสี่ อืม หรือจะมีเก้าสี่หกสี่ครับหรือจะมีเก้าสี่หกสี่เลขที่ออกไปแล้วนะครับช่วงนี้ ก็ชอบกลับมาออกใหม่นะครับเลขที่ออกไปแล้วนะครับจะชอบออกใหม่นะครับเออ นะเลขที่ออกไปแล้วชอบออกใหม่คราวที่แล้วมันออกอะไรนะมันออกสี่สี่ล่างใช่ไหมออกสี่สี่ล่างข้างบนมันออกอะไรนะ ข้างบนมันออก อ่า ออกสี่หกนี่เนาะออกสี่สี่หกเออใช่มันเป็นเบิ้ลเป็นหามงวดที่ผ่านมาเป็นเบิ้ลเป็นหามเนาะสี่สี่หกเนาะสี่สี่หกนะ แล้วอันนี้มันเก้าสี่แล้วเมื่อกี้มันหกสี่เฮ้ย จะมาเลขเดิมไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะงวดที่แปดสิบเอ็ดนี่ ก็ไม่พ้นหกสี่เห็นไหมก็ไม่พ้นหกสี่ นะครับ นะก็จะมีเด่นๆเนี่ยเห็นไหมศูนย์แปดเนี่ยครับมีเด่นๆเนี่ย มีศูนย์แปดนะ หกสี่เก้าสี่จะมาไหมแล้วก็ส่วนหนึ่งแปดของลูกปิงปองเนี่ยหนึ่งเป็นเจ็ดไหมจะเป็นเจ็ดแปดไหมนะครับ อ่าจะเป็นเจ็ดแปดไหม อ่า
อ่ะ
นะครับ ทูปพระแม่นะครับ
นี่ค่ะ ทูปพระแม่อุมา ปางครอบครัวปางที่นั่งกับพ่อศิวะนะหนึ่งแปดเจ็ดค่ะ
ครับ
ที่ใครดูในนวราตรีก็จะรู้นะอ๋อตอนแรกดูพันหนึ่งร้อยคนออกไปทำไม นะเออเราเห็นเลขทูปเลยบางคนไม่ได้ดู
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรย้อนได้นะ
หนึ่งแปดเจ็ดค่ะ แล้วสังเกตดูว่า เลขทูปเนี่ยทอฝันหยิบปุ๊บขึ้นมาเลยไม่ได้เลือกเลย
ครับ
ทำพิธีสวดมนต์เสร็จร้อยแปดพระนามเสร็จก็หยิบขึ้นมาเลยเป็นหนึ่งแปดเจ็ดซึ่งหนึ่งแปดก็ตรงกับ
ลูกปิงปอง
หนึ่งแปดแปดเจ็ดอะ ก็ตรงกับลูกปิงปองพอดีเป๊ะ อ่ะพี่เดถางถางถางเลขทูบหน่อยอ่าถางเห็นเป็น
ครับ
อ่ะ <coughs> เหมือนกันตรงไหน <coughs> ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงลำดับเลขก็หนึ่งแปดเหมือนกัน
อืม
แปลกนะอันนี้คือนวราตรีนะคะแล้ววันนี้ต้องหงิดตั้งหงิดก่อนที่จะหมุนปิงปองตอนแรกว่าจะหมุนตอนบ่ายแต่บอกพี่เดว่าเดี๋ยวไปไหว้ก่อนไหว้ที่วัดวิษณุไหว้พระแม่ทุรคาปราบมิหิงสาศูนย์ก่อนแล้วพ่อแม่พ่อแม่ก็เลขแปดอยู่แล้วนะตัวพ่อแม่นะคะ
ครับ ไปไหว้พระแม่ก่อน อื ม ครับ
อ่าเทพแขกก็จะเป็นเลขแปดซะส่วนใหญ่นะคะ
ครับ
อ่าแคปไว้เลยนะคะปิงปองก็หนึ่งแปดเจ็ดแปดเนี่ยมันดูเป็นเจ็ดก็ได้นะดูอย่างเงี้ย
อืม
เนาะจะเป็นเจ็ดแปดหนึ่งแปดก็ได้บางทีสามตัวหนึ่งแปดเจ็ด นะคะอันนี้คือเลขทูปนางานนวราตรีที่บ้านเราเองเลย
ที่เทวาลัยนะครับ
นะคะแพนเข้าไปแพนเข้าไป
ครับผมอ่า
เปิดเลยพูดเลย
อ่ะเพราะงั้นเปิดเลยครับมา นะครับแคปหน้าจอไปเลยครับผมแคปหน้าจอไปเลยนะแคปหน้าจอไปเลยครับ นะครับหมุนปิงปองครั้งที่หนึ่งร้อยสี่นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด่นหนึ่งแปด เจ็ดแปด หกแปด เก้าแปด หกสาม เก้าสาม ศูนย์แปด รองหนึ่งสาม ศูนย์สาม แปดแปด สี่เจ็ดแล้วก็กันหกสี่เก้าสี่นะครับกันหกสี่เก้าสี่นะครับเอาละ
อ่าหก
แคปหน้าจอไว้นะครับผม
หกสี่มันออกแล้วมันอาจจะเป็นเก้าสี่ก็ได้
ครับ
นะคะอ่ะมีเด่นมีรองแล้วมีกันนะคะ
ครับผม
อ่ะแต่แถวบนเนี่ยชอบมาก
ครับ
หนึ่งแปดเจ็ดแปดเนี่ยชอบมากซื้อสามตัวก็หนึ่งแปดเจ็ดตามเลขทูปเลยค่ะ
ครับ
หนึ่งแปดเจ็ดตามเลขทูปเนาะทอฝันตอนที่หมุนออกมาเป็นหนึ่งแปดทอฝันว่าทำไมมันคุ้นๆที่แรกถามเจอะแต่นึกไม่ออกเอ๊ะทำไมมันคุ้นจังวะมาจากไหนเนี่ย
ครับ มาจากทูบ
เลขทูปค่ะตรงกันเป๊ะเลยหนึ่งแปดเจ็ดเลขทูปเราจุดวันไหนคะ
นั่นแหละครับที่ผ่านมาเนี่ยครับ
นวราตรีวันที่
น่าจะวันที่สิบแปด
อ่าสิบแปด
สิบแปดที่ผ่าน
จัดวันที่สิบแปดพอดี
อ๋อสัปดาห์ที่สิบแปดด้วย
เราได้หนึ่งแปดเจ็ด
จัดและเดี๋ยวรีบไปซื้อลอตเตอรี่เลย
จัดวันที่สิบแปดที่เป็นเลขดี
ครับ
เลิกดีไงไหว้ทั้งมี มาหลายเทพเลยในวันนั้นนะหนึ่งแปดเจ็ดแปลกมากเลยแล้วหนึ่งแปดเหมือนกันมาแล้วค่ะงวดที่แล้วสองงวดซ้อนไม่เข้างวดนี้ต้องมาล้างตาแก้มือกัน
ครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีถูกหวยรวยยกเพชรแล้วอย่า
เอาละครับ
อ่ะเอาละ
capture หน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมเอาละครับแคปหน้าจอไว้นะครับให้เวลาสิบวินาทีนะครับอ่าสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
งวดนี้ต้องเข้าค่ะงวดนี้ต้องเข้าค่ะ
ศูนย์ให้ทุกคนโชคดีนะครับผม
รวยค่ะรวยแน่นอนค่ะเพชรกล้าให้ทุกคนรวยรวยค่ะ ต้องเข้าค่ะมั่นใจค่ะ